น่ะ
โอ้
โอ้เป็นงากับสาหร่าย
อืม
นี่ เอามากินด้วยกัน
เหรอ โอ้
อืม
กินให้ดูซิแบบไหน
อืม
สาหร่าย
โอ้
เออใครมีแต่ใครจ้องใครจ้องน้องหมดเลยน้ำลายไหลกันทุกคนเลย
โอ้กินอย่างนั้น
อาจจะเละหน่อย
ต้มนานเกินเปล่า
น้ำลายไหลแล้วคนคนถ่ายน้ำลายกลืนน้ำลายแน่
แซ่บอีหลี
เป็นไง เหรอ เอาละ
เป็นยังไงรสชาติ
เผ็ดๆแล้วก็มีความอร่อยแทรกซึมเข้าไป แล้วก็มีสาหร่าย ที่แบบ ปกติมันเผ็ดใช่ไหม มันเผ็ดมากแต่ยิ่งกินก็เผ็ดน้อยๆ อร่อยเข้ากัน
เข้ากันเลย โอ้